จะจบคอนน่ะทุกคนแล้ว น่ารักมากอ่ะพอฟังเพลงนี้แล้วแบบ นึกถึงสมัยที่น้องจิ้นกันที่น้องแบบขึ้นคอนเสิร์ตทุกเวทีเขาจะต้องจูงมือกันขึ้น นึกถึงตอนนั้นน่ะอืมมันน่ารักอ่ะแล้วแบบ มันเป็นภาพอะไรที่น่ารัก เขาน่ารักมาก ไม่รู้วันนี้น่ารักมากไปไปโอดิโอดีดมากค่ะ แต่ธนดลนางก็ดีดนะตามสไตล์ด้วยธนดล คือธนดลนะคิวแน่นงานเยอะมากมีงานทุกวันอืม ก็จะแบบบางทีก็จะไม่ค่อยเห็นน้องเล่นมากแต่ไปไปโอดิโอนี่คือแบบเดี๋ยวนี้แย่เขานะแกงเขาแย่เขาหยอกเขาเดี๋ยวนี้ แต่ ชอบตรงที่วันนี้คือเอา ไอ้เต้าวานมาร้องด้วยคือแบบว่า นึกถึงภาพบรรยากาศเก่าๆอ่ะทุกคนพอฟังแล้วว่าอืม แต่เขาก็ไม่ใช่ว่าเขาปล่อยมือนะเขาก็ยังจับมือ กันอยู่ทุกวันนี้เพียงแต่ว่า ไม่ได้จับเดินขึ้นเวทีเหมือนเมื่อก่อน นึกออกไหม แต่เขายังจับมือยังเดินไปด้วยกันอยู่ เขายังเหมือนเดิมอ่ะอืม คือไม่รู้ คำพูดไม่สำคัญการกระทำมันสำคัญสุดเนาะ ไม่รู้สิแล้วแต่คน แล้วแต่มุมมองคนอ่ะบุ๋มว่าเขายังเหมือนเดิมอืม
วันนี้ที่ให้โอกาสนุกและปายและพี่ๆวงออนเดอะรัสได้มาเยือนที่อย่างนี้ครับขอบคุณพี่เต้ยพี่ต้องก๋วยเตี๋ยวไก่มาละห้อยขาในโขงผู้จัดงานในวันนี้และที่สำคัญ มากที่สุดในวันนี้เสียงปรบมือให้ตัวเองดังๆหนึ่งทีสำหรับพี่ๆหน้าเวที เอ้ย
เอากูลองไม่ไง Say good ฉะนั้นแต่หมอลำครับ
ครับผม วันนี้ก็เดินทางมาสู่ช่วงสุดท้ายท้ายที่สุดแล้วก็ท้ายที่สุดแล้วครับ ไม่มีโชว์เซอร์ไพรส์พิเศษไม่มีเพลงพิเศษ
มี
มีครับ
เพลงเพลงนี้เป็นเพลงที่ทุกคนร้องได้
ต่อ ใช่
ไม่ได้ดังอะไรมากหรอก แต่ว่าทุกคนรู้จักนะ
แต่ แต่ทุกคนรู้จักและยอดวิวก็เยอะด้วยนะเพลงนี้
ยอดวิวเยอะที่สุดเลยครับ
ใช่ครับตั้งแต่เคยมีเพลงมา
ทำลายจิตใจ
เอ้า
เขาทำลายจิตใจกันได้ไป
อ่ะ
มันเป็นเพลงคนก็รู้จักเยอะ
อ่า
คนรู้จักเยอะทุกคนร้องได้แน่นอนนะครับเป็นเพลง
ใช่ครับ
เป็นเพลงดังเลยคุณเล่นใน TikTok เกือบล้านเกือบล้านคลิปอ่ะเอาง่าย
ใช่ รามนั้นชอบงับคุณงับงับส่วนผมนั้นชอบคุณงับ
นะชอบคนงับเดี๋ยวมันก็ถือลิขสิทธิ์
ไปเถอะ
เพลงเพลงนั้นก็คือ One, two, three, three, nine. I love you. And my brother, my father, my friend, you and smile. Twenty-one and twenty-two, sixty-one. I am student to school.
มันก็ยังพยายามต่อไป
ชอบตัดกูอะ เพื่อนกันก็รู้เราคบกันมานานผ่านเรื่องราวมากมายมาด้วยกัน หยอกล้อเล่นกันจะมาลองท่อนผมครับ ความผูกพันจนวันนี้ฉันเริ่มเปลี่ยนใจ
เพื่อนกันก็รู้เราคบกันแบบไหน ไม่อยากให้คิดไปไกลมากกว่านี้ หยอกล้อเล่นกัน มากไปมันไม่ดี ไม่อยากให้เป็นแบบนี้ เข้าใจไหม
ก็เรามันคิดไม่ไกลให้กลับคืนคงไม่ไหว
อยู่แค่นั้นก่อนได้ไหม ไม่อยากเสียใจเหมือนที่ผ่านมาโอ้
ฉันลาคนนี้จะมีแต่ตาว่าเรื่องรายวันวาน อ่อนแอ ก็ใจมันรักคนนี้ไปแล้วจะให้ทำไง
ให้ทำไง
ให้หยุดรักไปหัวใจฉันคงต้องเจ็บช้ำ
เจ็บมาพอแล้วขอร้องไม่ต้องมาตอกย้ำ
เราจะไม่ทำให้เธอเสียใจ
โซโล่
เร็ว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 จะจบเทปอะไรกันเมื่อกี้
หนึ่งผลงานเพลงรักนะตะวันครับเป็นอีกหนึ่งผลงานเพลงที่ร่วมเดินทางมากับลูกปลายขอบคุณผู้แต่งผลงานเพลงนี้พี่สอนราชสีห์ครับเรียบเรียงโดยพี่เบสอาชินชาวครับขับร้องโดยนุกธนดลปายปายโอริโอครับผม
ก็เรามันคิดไม่ไกลให้กลับคืนคงไม่ไหว
อยู่แค่นั้นก่อนได้ไหมไม่อยากเสียใจเหมือนที่ผ่านมา คิดถึงผลงานเพลงนี้ร้องดังๆ ก็ชอบเลยจากที่
สุดยอดมากเช
คนนี้ไปแล้วจะให้ทำไง
ให้หยุดรักไปหัวใจฉันคงต้องเจ็บช้ำ
เจ็บมาพอแล้วก็ ไม่ต้องมาตอกย้ำ
เราจะไม่ทำให้เธอเสียใจ ให้เรารู้กันได้ไหม แป๊บนึง
วันนี้ขอบคุณผู้จัดงานมากๆครับ วันนี้ขอบคุณผู้จัดงานแล้วก็ เจ้าของร้านในวันนี้ครับ
รักนะไอ้เต้า ว้า
ขอบคุณครับ